สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kumuang Properties ค่ะ และวันนี้ค่ะไหมแพรและทีมงานเรามาอยู่กันที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คลิปนี้นะคะไหมแพรจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาชมบ้านเดี่ยวนะคะ สร้างใหม่สวยๆสไตล์นอร์ดิกน่ารักน่ารักเลยค่ะ หลังนี้ค่ะตั้งอยู่ที่ตำบล Nong Jom อำเภอสันทรายค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งการเดินทางนะคะก็ค่อนข้างง่ายสะดวกเข้าออกได้หลายทางเลยนะคะ และใช้ระยะเวลาในการเดินทางค่ะ ไปสนามบินเพียงแค่ ยี่สิบ กิโลค่ะ เดินทางไปห้างสรรพสินค้าค่ะ ใกล้กับเซ็นทรัลเฟสนะคะ ประมาณแค่ แปด กิโลค่ะ คุณผู้ชม สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ใกล้โรงพยาบาลค่ะ ใกล้โรงพยาบาลอย่างเช่นโรงพยาบาลนครพิงค์นะคะ ใช้เพียงแค่ สิบ กิโลค่ะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่สิบ สิบหก นาทีเท่านั้นค่ะแล้วก็ยังใกล้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ แปด กิโลค่ะ สิบสี่ นาทีเท่านั้นค่ะ และฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และรองรับจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ เนื้อที่ค่ะอยู่ที่ หกสิบห้าจุดเก้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร ค่อนข้างกว้าง ค่อนข้างแบบพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยนะคะ และเดี๋ยวตามไหมแพรค่ะ ไปรับชมด้านในกันว่าด้านในนั้นจะเป็นยังไงค่ะแต่ก่อนจะไปรับชมด้านในนะคะ ไหมแพรฝากคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Kumuang ของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารอสังหาริมทรัพย์สวยๆในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านทรงสไตล์นอร์ดิกนะคะ ทำเป็นสีขาวค่ะ ตั้งแต่กำแพงรั้วนะคะ จนถึงรั้วของบ้านนะคะ และเดินเข้ามาค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นโรงจอดรถนะคะ รองรับจอดรถได้ถึงสองคันกว้างมากๆเลยค่ะ และยังมีบริเวณพื้นที่เหลือของโซนบ้านด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถปลูกหญ้านะคะ ลงหญ้าทำเป็นสวนหน้าบ้านของเราเองก็ได้ หรือบางท่านค่ะ อาจจะต่อเติม เป็นห้องเก็บของหรือว่าเป็นห้องทำงานที่อยู่อีกส่วนหนึ่งของบ้านแล้วมีหลังคาค่ะ มีทางเดินไปด้วยนะคะ อันแบบนี้ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งแล้วเดี๋ยวตามไหมแพรไปดูในบ้านกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้ค่ะจะเป็นทางเข้าหลักนะคะ เขาจะทำเป็นกำแพงช่องลมนะคะ ตรงทางเข้าบ้านค่ะ เพื่อให้รู้สึกแบบว่ามีลมโปร่งโล่งสบายนะคะ และประตูค่ะ ทางประตูเข้าบ้านนะคะ เขาทำเป็นกระจกบานสไลด์นะคะ สองบานใหญ่เลยนะคะ พอเข้ามาในตัวบ้านค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของโซน living area นะคะ เราสามารถวางโซฟาค่ะ บิวทีวีไว้บริเวณนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ บ้านนะคะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนะคะ เดี๋ยวไหมแพรพาไปชมห้องแรกกันก่อนค่ะ ห้องนี้จะเป็นในส่วนของห้องรองนะคะ เขาทำออกมานะคะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถลงเตียงได้เลยนะคะ ตู้เสื้อผ้าหรือว่าทำงาน built-in ได้เลยนะคะ ตรงบานกระจกค่ะ เขาทำเป็นบานสไลด์ให้นะคะ สามารถมองเห็นหน้าบ้าน แล้วก็บริเวณของในส่วนของหน้าบ้านของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปชมอีกห้องกันค่ะ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องรองห้องที่สองค่ะ ห้องนี้เขาทำบานหน้าต่างมาให้ถึงสองฝั่งเลยค่ะ เช่นกันค่ะ คุณผู้ชมลงเตียง king size ลงตู้เสื้อผ้าโต๊ะนั่งทำงานได้แบบสบายเลย ตรงนี้จะมองไปเห็นในส่วนของโรงจอดรถของบ้านนะคะ หน้าต่างฝั่งนี้ หรือว่าบริเวณสวนของบ้านที่ว่างนะคะ ที่ไหมแพรได้แนะนำช่วงต้นไป ส่วนหน้าต่างด้านนี้ค่ะ จะมองไปเห็นทางหน้าบ้านนะคะ ห้องนี้ก็เป็นมุมวิวดีเลยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวไหมแพรพาไปชมห้องหลักกันค่ะ ขออภัยค่ะ ห้อง master อันเดียวกันเนาะ <laughs> เชิญค่ะ โอ้โห ห้อง master ของเขาอันนี้เป็นห้องใหญ่สุดเลยนะคะทำบานหน้าต่างมาให้ประมาณสามอ่าสามช่อสามช่วงนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานสไลด์ค่ะ มองเห็นในฝั่งของบริเวณหลังบ้านนะคะ ที่เชื่อมตัวต่อจากครัว เดี๋ยวในส่วนของครัวไหมแพรจะพาไปชมอีกที และตรงนี้ค่ะสองฝั่งทำเป็นบานหน้าต่างเล็กค่ะ ที่ยังสามารถเปิดได้นะคะ เปิดปิดได้ เผื่อใครเป็นไอเดียนะคะเราตรงนี้ค่ะเราสามารถติดเป็นมูลี่ได้เลยนะคะทำให้ห้องไม่ดูทึบจนเกินไป พอเวลาเราจะใช้เราก็แค่ดึงมูลี่แล้ว บ้านเราก็จะยังดูแบบห้องจะดูกว้างโล่งมากๆค่ะ โอ้เขามีบริเวณหลังบ้านที่เหลืออีกค่อนข้างเยอะลูกค้าสามารถปลูกผักปลูกหญ้าทำสวนได้เลยนะเนี่ย อันนี้ค่ะเขาจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้อง master ค่ะ เขาติดสุขภัณฑ์มาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นของคาซ่านะคะ มีกระจกค่ะเป็นทรงกลมนะคะ ติดมาให้ อ่างล้างมือค่ะ สุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ฝักบัวค่ะ แล้วก็เขายังมีในส่วนของทำในส่วนของอาที่แขวนมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ถือว่าครบครันเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวของห้อง master ค่ะ เดี๋ยวไหมแพรค่ะ พาไปชมอีกหนึ่งห้อง ตรงนี้ค่ะเป็นห้องน้ำนะคะ อีกหนึ่งห้องของบ้านค่ะ เป็นบานประตูเลื่อนแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมบานใหญ่มาก ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ไม่เล็กเลย เขาติดสุขภัณฑ์มาให้เช่นเดียวกันค่ะ ติดกระจกค่ะ อ่างล้างมือนะคะ แล้วก็ในส่วนของชักโครกนะคะ ติดฝักบัวติด ที่แขวนผ้ามาให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะ พอถัดมาค่ะ จะมีประตูนะคะ เชื่อมค่ะ มาทางโซนห้องครัวค่ะ คุณผู้ชม โอ้โห เขาทำออกแบบมาค่อนข้างดีเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อมออกมาจากตัวบ้านด้านหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ทำเคาน์เตอร์นะคะ มีประตูนะคะ เก็บของมาให้ถึงสี่บานเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เปิดปิดได้เลย ซิงค์ล้างจานทำให้มาถึงสองซิงค์เลยนะคะ แบบนี้ แล้วทำเป็นช่องนะคะ เพื่อไม่ได้ทำเป็นกำแพงทึบด้วยนะคะ เวลาเราทำครัวเนาะ ทำกลิ่น อ่ะ เหมือนเป็นครัวไทยอะค่ะ ก็จะมีกลิ่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นี่คือสบายเลยค่ะ ควันแบบว่าไม่ ไม่เข้าไปในตัวบ้านแน่นอน พร้อมกับมีทั้งประตูค่ะ ปิดเปิดให้นะคะ ป้องกันกลิ่นเข้าบ้านเลย ถือว่าฟังก์ชันของบ้านหลังนี้ค่ะ ครบมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม และตอนนี้ค่ะไหมแพรก็พาคุณผู้ชมนะคะ รับชมครบจบหมดแล้วนะคะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ฝนกำลังตกเลยค่ะ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆค่ะ เดี๋ยวไหมแพรขออนุญาตนะคะ ทวนฟังก์ชันบ้านหลังนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ตั้งอยู่ตำบล Nong Jom อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ฟังก์ชันของบ้านนะคะสามห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องนั่งเล่น และจอดรถในหลังคาได้ถึงสองคันค่ะ เนื้อที่ค่ะอยู่ที่ หกสิบห้าจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร ราคา สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และยังใกล้กับสนามบินค่ะ การเดินทางสะดวกค่ะ ใกล้ห้างสรรพสินค้าค่ะ ใกล้ห้างเซ็นเฟสนะคะ ใกล้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ แล้วก็ยังใกล้กับโรงพยาบาลนครพิงค์อีกด้วยค่ะ ถือว่าที่นี่นะคะ ของเขาครบวงจรเลยค่ะ ในสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่ชอบหลังนี้นะคะ แล้วอยากจะเข้ามาชมด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง Line แอดนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะไหมแพรและทีมงานนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจะลาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางไหมแพรและทีมงานด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารอสังหาริมทรัพย์สวยๆ ส่งตรงในจังหวัดเชียงใหม่จากช่องเราค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะไหมแพรและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าไหมแพรจะพาไปชมที่ไหน สวัสดีค่ะ